อ๋อร้านก๋วยเตี๋ยวจะกินอย่าบ่นนะฮะถ้าบ่นแล้วอย่ากินอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์อำเภอเมืองเนี่ย โอ้ร้านนี้คนแน่นมากด้านในดูดิ เนี่ยโต๊ะเต็มไปหมดเลยมื้อเที่ยงนะ ต้องรอนิดนึงนะถ้าจะกินนะอย่าบ่น <laughs> ตามชื่อร้านเขาแล้วกัน เป็นพวกเย็นตาโฟเป็นพวก ก๋วยเตี๋ยวอะไรต่างๆเนาะนี่ มีเกี๊ยวกรอบนะเขาบอกว่าร้านนี้เด็ดที่เกี๊ยวกรอบ แล้วก็โหดูกากหมูดินี่ โอ้กากหมู เด็ดจริงๆ อ๋อนี่คล้ายๆเย็นตาโฟนะ อ๋อมีสั่งไอ้พวกฟู้ดแพนด้าด้วยนะที่ร้าน นี่ครับ นี่ออเดอร์เข้า ฟู้ดแพนด้าออเดอร์เข้าแล้ว น้ำซุปเดือดไม่รับเหรอ <laughs> คิวแน่นนะฟู้ดแพนด้านะครับ
รับพี่มันออกมาแล้วนะ
อ๋อปีนแล้วใช่ไหม
มันออกมาแล้ว
อ๋อปีนมาแล้ว
กดรับแล้วแต่ยังไม่ทำ
โอเค นี่
อุ้ยเอาเขียงกับมีดมาหั่นของ อยู่นี่จ้าหยิบมาแล้วจ้า
ผมยังไม่รู้ว่าผมจะสั่งอะไรเนาะเป็นที่ว่ารวมทุกอย่างเขาเรียกอะไรที่ร้าน
จ้า แล้วแต่ลูกค้าค่ะ
เย็นตาโฟรวมมิตรได้ใช่ไหม
ได้หมดแหละ
เอาเย็นตาโฟรวมมิตรของผม
ได้หมดถ้าสดชื่น
<coughs> ได้หมดถ้าสดชื่นนะ ของพี่เอาเย็นตาโฟรวมมิตร เออเขาก็จะเหมือนปรุงรสให้เลยนะ คล้ายๆว่า ปรุงไปเลยแล้วก็ชิมก่อนปรุงนะ เนี่ย อ๋อ อุ้ยได้เยอะนี่ถ้าแบบนี้กี่บาทเนี่ย
70
อ๋อ70ราคาสูงหน่อยแต่อย่าบ่นแต่ว่ามันได้จุกๆนะได้เยอะนะเนี่ย ได้เยอะมากอันนี้เย็นตาโฟ อ๋อเย็นตาโฟนะสีสัน
รวมทะเล
อันนี้อะไร
อันนี้เล็กยำพิเศษ
ทะเล เล็กยำพิเศษเอ้ยก็น่ากินโอ้ น่ากินทุกเมนูเลยร้านนี้
ของ8
เล็กยำพิเศษ ปกติก็70แล้วถ้าพิเศษเท่าไหร่อ่ะ
มันมีหลายราคาค่ะเมนูอยู่ด้านโน้นนะคะ
อ๋อเหรอ อ๋อมีหลายราคานะ
หมูกับทะเลคนละราคาจ้ะ
อ๋อหมูก็ทะเลคนละราคาเลย เดี๋ยวเขาจะมา ทำอยู่ตรงนี้เลย อืม ที่เด็ดอยู่อันนี้
ตักหมู
ที่เด็ดอยู่ที่กากหมู มาแล้ว ย้อนแสงนิดนึงนะ นี่ต้มยำแน่เลยมีมะนาวด้วย
แห้งยำ
เล็กยำนะ <coughs> นี่ โอ้ร้านนี้
อุ้ยเสร็จแล้ว
น่าจะเป็นร้านดังของประจวบนะผมก็เพิ่งเคยมากินเนาะ ของแน่นมากนี่น่าลูกค้าเยอะ ดูดิ <laughs> นี่ครับ อันนี้แห้งใช่ไหมเขาเรียก แห้ง
ใช่คือเล็กแห้ง หยิบปลาตั้งโกะให้หน่อยดิ
แห้ง นี่ กากหมู โอ้โหเลือกไม่ถูกเลยไม่รู้มีอะไรบ้าง มีแต่ของเด็ดๆดูกุ้งนี่ ตัวเริ่มมาเทิม นี่
ถือไว้ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวไม่ครบ
ถือก่อนไปหนึ่ง โอ้นี่
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
ครบแปด
ไปเลยโอ้ คนรอเพียบเลยนะด้านในนะ อันนี้เป็นเกี๊ยว อันนี้เป็นน้ำซุป นี่เกี๊ยว น้ำซุป สุดยอดครับ
มาแล้ว
นี่นะชื่อร้านเขานะนี่ร้านจะกินอย่าบ่น ถ้ารอนานก็อย่าบ่นอะไรอย่างงี้นะ <laughs> นี่เมนูเด็ดครับ ถ้าจะกินแล้วอย่าบ่นนะครับรอนานนิดนึงนะคนเยอะ